เรื่องเงินต้องรู้ของอาชีพฟรีแลนซ์วันนี้นะคะ อยากจะพามาทำความเข้าใจภาษีแบบง่ายๆนะคะ และวิธีวางแผนที่จะทำให้คนทำอาชีพอิสระอย่างเรา มีโอกาสได้รับเงินคืนภาษีเป็นแสนเลยค่ะ ภาษีคำนวณจากอะไร ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่อาชีพฟรีแลนซ์อย่างพวกเราต้องจ่ายกันโดยทั่วไปจะคำนวณจาก สาม องค์ประกอบคือ หนึ่ง เงินได้พึงประเมิน สอง ค่าใช้จ่าย และ สาม ค่าลดหย่อนเพื่อให้ได้เงินได้สุทธิต้องคำนวณจากสูตรเงินได้สุทธิเท่ากับเงินได้พึงประเมิน ลบค่าใช้จ่ายและลบค่าลดหย่อนค่ะ หลังจากนั้นเงินได้สุทธิจะถูกนำไปเข้าตารางภาษีเพื่อคำนวณภาษีที่ต้องจ่ายในแต่ละปีตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง เงินได้พึงประเมิน มาไล่ดูทีละตัวกันนะคะ เริ่มจากเงินได้พึงประเมินก่อน เงินได้พึงประเมินก็คือรายได้ตลอดทั้งปีที่ได้จากผู้ว่าจ้าง ซึ่งอาชีพฟรีแลนซ์หรือว่าอาชีพอิสระอย่างพวกเราก็ควรจะต้องจดบันทึกและรวบรวมข้อมูลจากเอกสารที่เรียกว่า ห้าสิบ ทวิ ที่ผู้ว่าจ้างบางรายอาจจะออกให้ทุกช่วงต้นปีถัดไป ซึ่งจะระบุรายได้ทั้งหมดตลอดปีภาษีที่จ่ายให้กับฟรีแลนซ์แต่ละคน แต่ก็มีผู้ว่าจ้างบางรายนะคะที่อาจจะออกให้ทันที หรือหลังจากจ่ายค่าจ้างเป็นครั้งๆไป เรียกว่าถ้าปีหนึ่งรับเงิน สิบสอง ครั้งก็ต้องมี ห้าสิบ ทวิ สิบสอง ใบ โดยรายได้ที่ฟรีแลนซ์ได้รับจากผู้ว่าจ้างมีโอกาสเป็นเงินได้ได้หลายประเภทจากทั้งหมด แปด ประเภทเงินได้ตามนิยามของกรมสรรพากร แต่เงินได้ที่ฟรีแลนซ์น่าจะเจอกันบ่อยๆก็เช่น สี่สิบ วงเล็บสอง เป็นประเภทรายได้ที่น่าจะเจอได้บ่อยสุดค่ะ เช่นรายได้จากการเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร รายได้จากค่านายหน้า รายได้จากการรับจ้างที่ไม่ใช่เป็นพนักงานประจำเป็นต้น สี่สิบ วงเล็บหก รายได้จากงานอิสระที่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพตามที่สรรพากรระบุ เช่น สอบบัญชี ตรวจรับแบบและอุปกรณ์ตามมาตรฐานวิศวกรรม แพทย์รักษาผู้ป่วยที่รายได้ขึ้นกับความซับซ้อนของการรักษา หรือรายได้จากการประกอบโรคศิลปะเป็นต้น สี่สิบ วงเล็บแปด รายได้จากการเป็นนักแสดง นักร้อง นักกีฬา นายแบบ นางแบบเป็นต้น และนี่คือรายละเอียดของเงินได้พึงประเมินทั้ง แปด ประเภทค่ะ แต่ฟรีแลนซ์หลายคนนอกจากจะใช้แรงทำเงินเพื่อให้มีรายได้จากการทำงานหรือว่าถูกว่าจ้างแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการให้เงินทำงานหรือมีรายได้จากการออมและการลงทุนด้วยคำถามก็คือรายได้จากการออมและการลงทุนต้องยื่นภาษีด้วยหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ว่าจะมีรายได้จากทางไหน โดยปกติแล้วต้องนำรายได้นั้นมายื่นและคำนวณภาษีด้วยค่ะ ยกเว้นเป็นเงินได้ที่ได้รับการยกเว้น หรือเป็นเงินได้ที่ถูกหักภาษีครบตามเงื่อนไขแล้ว ดังนั้นหากมีรายได้อื่นนอกจากค่าจ้างหรือค่านายหน้า อย่าลืมเช็คว่ารายได้นั้นต้องยื่นภาษีหรือไม่ โดยรายได้จากการออมและการลงทุนแบ่งได้เป็น หนึ่ง รายได้ที่เลือกยื่นได้กับ สอง รายได้ที่ต้องยื่นมาดูส่วนที่หนึ่งนะคะ รายได้ที่เลือกยื่นได้ นั่นหมายความว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นภาษีก็ได้ เช่น ดอกเบี้ยจากเงินฝาก หุ้นกู้ หรือพันธบัตรที่ถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เงินปันผลจากกองทุนรวมหรือหุ้นที่ถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วหลักการง่ายๆที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ก็คือ ถ้าฐานภาษีน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นรายได้ สี่สิบ วงเล็บสอง น้อยกว่าเดือนละ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็ควรนำรายได้ดอกเบี้ยมายื่นภาษีเพื่อขอคืนบางส่วนถ้าฐานภาษีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นรายได้ สี่สิบ วงเล็บสอง น้อยกว่าเดือนละ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ก็ควรนำรายได้เงินปันผลมายื่นภาษีเพื่อขอคืนภาษีบางส่วนถ้าฐานภาษีมากกว่านี้ไม่ควรนำรายได้เงินปันผลหรือดอกเบี้ยมายื่นภาษีค่ะ เพราะจะทำให้เราต้องเสียภาษีเพิ่มตามฐานภาษีของเราแต่แต่แต่มีข้อยกเว้นนะคะ กรณีเงินปันผลจากหุ้นที่สามารถยื่นภาษีเพื่อขอเครดิตภาษีเงินปันผลจากการเสียภาษีซ้ำซ้อน เหมาะสำหรับผู้ที่มีฐานภาษีต่ำกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นรายได้ สี่สิบ วงเล็บสอง น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทอย่างไรก็ตาม ถ้าเลือกยื่นภาษีเงินปันผลหุ้นแล้ว ต้องยื่นเงินปันผลทุกก้อนด้วย ทั้งเงินปันผลหุ้นและกองทุนรวม ดังนั้นฟรีแลนซ์จึงควรคำนวณให้ดีก่อนตัดสินใจขอเครดิตภาษีเงินปันผลค่ะ ส่วนที่สอง รายได้ที่ต้องยื่นรายได้แทบทุกอย่างนอกเหนือจากส่วนที่หนึ่งเป็นรายได้ที่ต้องยื่นภาษีแทบทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะถูกหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่ โดยรายได้จากการลงทุนที่ต้องยื่นภาษีเช่น รายได้จากการลงทุนปล่อยเช่าคอนโด ถือเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บห้า รายได้จากการลงทุนซื้อของมาขาย ไม่ว่าจะขายออนไลน์หรือมีหน้าร้านถือเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บแปด สอง ค่าใช้จ่าย มาดูส่วนของค่าใช้จ่ายกันบ้างนะคะโดยปกติแล้วเงินได้ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ถึง สี่สิบ วงเล็บแปด แต่ละประเภทกฎหมายจะให้หักค่าใช้จ่ายได้ไม่เท่ากัน สำหรับเงินได้ สี่สิบ วงเล็บสอง สรรพากรให้หักค่าใช้จ่ายได้แบบเดียวเท่านั้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปี สูงสุด หนึ่งแสน บาท เช่น รายได้จากค่าว่าจ้าง ค่านายหน้า ขับไรเดอร์ ทั้งปี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรายได้จากค่าว่าจ้างค่านายหน้าขับไรเดอร์ทั้งปี สองแสน บาทขึ้นไป ก็หักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สูงสุดที่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้น ดังนั้นถ้าฟรีแลนซ์มีรายได้อื่นนอกเหนือจากที่ได้จากค่าจ้างหรือค่านายหน้าที่เป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บสอง รายได้อื่นที่ว่าค่าใช้จ่ายที่หักได้ก็จะแตกต่างกันออกไป เช่นรายได้คอนโดที่ปล่อยเช่าถือเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บห้า เลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเพดาน หรือเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงโดยแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้ รายได้จากการเป็นแพทย์รักษาผู้ป่วยถือเป็น สี่สิบ วงเล็บ หก เลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเพดาน หรือเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงโดยแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องก็ได้รายได้จากการสอบบัญชี ตรวจรับแบบและอุปกรณ์ตามมาตรฐานวิศวกรรมถือเป็น สี่สิบ วงเล็บ หก ที่เลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเพดาน หรือเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงโดยแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องก็ได้ รายได้จากการขายของออนไลน์ถือเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บ แปด เลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเพดาน หรือเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงโดยแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องก็ได้รายได้จากการเป็นนักแสดงนักร้องนักกีฬาในแบบนางแบบถือเป็น สี่สิบ วงเล็บ แปด ที่เลือกหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงโดยแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้หรือเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาโดยเงินได้ส่วนที่ไม่เกิน สามแสน บาทหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินได้ส่วนที่เกิน สามแสน บาทหักได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาต้องไม่เกิน หกแสน บาท สาม ค่าลดหย่อน สุดท้ายคือส่วนของค่าลดหย่อนโดยสามารถแบ่งเป็น สาม ประเภทเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจดังนี้ หนึ่ง ค่าลดหย่อนจากสถานะส่วนตัวและคนในครอบครัว ซึ่งเกิดขึ้นโดยสถานะของเราโดยอัตโนมัติไม่ต้องมีการจ่ายเงินเพิ่ม ลดหย่อนส่วนตัวคนละ หกหมื่น บาท ซึ่งสิทธินี้มีกันทุกคน ลดหย่อนคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสที่ไม่มีเงินได้ หกหมื่น บาทลดหย่อนบุตรที่อายุไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีคนละ สามหมื่น บาท และได้เพิ่มอีกคนละ สามหมื่น บาท รวมเป็นคนละ หกหมื่น บาท สำหรับบุตรคนที่สองขึ้นไปที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป ลดหย่อนบิดามารดาที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและไม่มีเงินได้คนละ สามหมื่น บาท ลดหย่อนผู้อยู่ในอุปการะที่เป็นผู้พิการคนละ หกหมื่น บาทสอง ค่าลดหย่อนจากค่าใช้จ่ายที่เคยมี หรือเงินที่จ่ายไปแล้ว เพียงนำหลักฐานมาแสดงเพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี ลดหย่อนโครงการ Easy e-Receipt สองจุดศูนย์ ตามที่จ่ายจริงไปเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะที่ได้รับใบกำกับภาษี หรือใบรับอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-tax invoice and e-tax receipt ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทลดหย่อนฝากครรภ์และคลอดบุตรสำหรับภรรยาเท่านั้นตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินครรภ์ละ หกหมื่น บาท ดอกเบี้ยจากการซื้อบ้านหรือคอนโดตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาท เงินบริจาคที่ลดหย่อนได้ หนึ่งถึงสอง เท่าตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้สุทธิ เงินบริจาคให้พรรคการเมืองตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ลดหย่อนกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชตามที่จ่ายจริงสูงสุดปีละ สามหมื่น บาทลดหย่อนเงินสมทบประกันสังคมตามที่จ่ายจริงโดยขึ้นกับประเภทของผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า หมายถึงผู้ที่เคยเป็นพนักงานประจำหรือเคยอยู่ในมาตรา สามสิบสาม มาก่อน และเลือกสมัครประกันสังคมต่อลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง สูงสุดปีละ ห้าพั พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท มาตรา สี่สิบ หมายถึงผู้ที่ไม่เคยเป็นพนักงานประจำมาก่อน หรือไม่ต่อประกันสังคมตามกำหนด ลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงสูงสุดปีละ แปดร้อยสี่สิบ บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท และ สามพันหกร้อย บาท ขึ้นอยู่กับเลือกเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกใด และ สาม ค่าลดหย่อนจากการออมหรือลงทุนเพิ่ม กองทุนไทย อี เอส จี ตามเงินที่จ่ายจริงสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามแสน บาทกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ตามเงินที่จ่ายจริงสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท เบี้ยประกันบำนาญตามเงินที่จ่ายจริงสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สองแสน บาท เบี้ยประกันชีวิตตามเงินที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เบี้ยประกันสุขภาพตนเองตามเงินที่จ่ายจริงไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยประกันสุขภาพบิดามารดาตามเงินที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมไปถึงกองทุนไทย อี เอส จี Extra สำหรับคนที่ลงทุนไปแล้วภายใน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถใช้สิทธิ์ปี หกแปด ได้ไม่เกิน สามแสน บาทสำหรับเงินที่ลงทุนไป และอีกไม่เกิน สามแสน บาทสำหรับเงินที่โอนย้ายจาก แอล ที เอฟ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะใช้สิทธิ์ได้อีกปีละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทตามเงื่อนไข มาถึงตรงนี้นะคะ ฟรีแลนซ์หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าเราจะประหยัดหรือขอลดภาษีได้มากน้อยแค่ไหน เพราะจากสมการเงินได้สุทธิเท่ากับเงินได้พึงประเมิน ลบค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อน จะเห็นได้ว่ารายได้ของฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่เป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บสอง ซึ่งมีทางเลือกหักค่าใช้จ่ายได้แบบเดียวเท่านั้น ดังนั้นหากต้องการวางแผนหลักๆจึงอยู่ที่การใช้ค่าลดหย่อนให้มากที่สุด แต่ก็ต้องไม่ลืมดูความเหมาะสมข้อจำกัดเงื่อนไขและเป้าหมายการเงินของตัวเองด้วย เห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้สิทธิ์ลดหย่อนเต็มที่ก็จะช่วยประหยัดภาษีได้ตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนเลยค่ะ เพราะอย่างที่เห็นในตารางนี้นะคะ จะพบว่าถ้าเรามีรายได้ สี่สิบ วงเล็บสอง เดือนละ สี่หมื่น บาทเนี่ยก็จะประหยัดภาษีได้ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท รายได้เดือนละ แปดหมื่น บาทก็จะประหยัดภาษีไปได้ถึงประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทก็จะประหยัดภาษีไปได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และถ้ายิ่งรายได้สูงๆนะคะ เป็นหลักแสนต่อเดือนเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าประหยัดภาษีได้ สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อปีทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเต็มที่ก็จะช่วยประหยัดภาษีได้ตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนเลยค่ะ สี่ ขั้นตอนการยื่นภาษี สุดท้ายหลังจากเราทำความเข้าใจเรื่องภาษีแล้วก็ถึงเวลาสำคัญคือการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งเป็นหน้าที่ของฟรีแลนซ์ทุกคน โดยสามารถทำตาม สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมเอกสารให้พร้อม โดยควรรวบรวมไว้ในแฟ้มเดียวกันตั้งแต่ต้นปี โดยแบ่งเป็นส่วนต่างๆให้ชัดเจน ทั้งรายได้หรือค่าลดหย่อนประเภทต่างๆสอง เข้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของปีถัดไป สำหรับใครที่มีเงินได้ สี่สิบ วงเล็บ ห้า ถึง สี่สิบ วงเล็บ แปด อย่าลืมเข้าเว็บไซต์ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน เพื่อยื่นภาษีกลางปีด้วยนะคะ สาม เลือกรายการ e-filing โดยหากเข้าใช้บริการครั้งแรกให้เลือกการสมัครใช้บริการ สี่ เข้าระบบตามขั้นตอน กรอกเงินได้กรอกค่าลดหย่อนตรวจสอบข้อมูลและยืนยันการยื่นแบบค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะโดยหากชำระภาษีไว้เกินนะคะ ก็สามารถตรวจสอบสถานะคืนเงินภาษี หรือสอบถามข้อมูลการขอคืนทางเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเลือกเมนู My Tax Account ตรวจสอบข้อมูลทางภาษีได้ ซึ่งทางกรมสรรพากรอาจจะขอข้อมูลหรือเอกสารเพิ่มเติมก่อนดำเนินการคืนภาษีให้กับผู้เสียภาษีแต่ในกรณีที่ต้องมีภาษีที่ชำระเพิ่มเติม ก็สามารถชำระภาษีด้วยเงินสดกับเจ้าหน้าที่ หรือชำระผ่านช่องทางออนไลน์ได้เช่นกัน และถ้ามีภาษีที่ต้องชำระตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป ผู้เสียภาษีมีสิทธิ์ขอผ่อนชำระภาษีได้เป็น สาม งวดเท่าๆกัน โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มใดๆค่ะ สุดท้ายฟรีแลนซ์ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าภาษีคือหน้าที่ค่ะที่เราทุกคนต้องยื่นแล้วก็ชำระตามที่กำหนดนะคะ เพราะถ้าเราไม่ทำตามที่กำหนด หรือไม่ก็ยื่นข้อความหรือหลักฐานเท็จนะคะ เราอาจจะโดนทั้งสามอย่างเลยนะคะ หนึ่งก็คืออาจจะโดนจ่ายเงินเพิ่มร้อยละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือสองค่ะอาจจะโดนค่าปรับถึง หนึ่งถึงสอง เท่าของภาระภาษีที่เราต้องจ่าย และสามนะคะอาจจะหนักสุดถึงขั้นถูกจำคุกถึงเจ็ดปีค่ะ ดังนั้นอย่าให้ตัวเองก้าวไปอยู่ความเสี่ยงเลยนะคะ เราควรบริหารจัดการและวางแผนภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายจะดีกว่าค่ะ